คุณเจี๊ยบคะ
ค่ะ
ดูเหมือนกับว่าการไร่มนต์แล้วก็ยิงเป็นกระสุนไปอย่างเงี้ยค่ะจะได้ผลนะคะ
เห็นไหม M79 ได้ผลนะ
โอ้
เดี๋ยวต้องสั่งใหม่
ต้องสั่งใหม่
<laughs>
เมื่อกี้เรายิงไปแล้วรอบนี้เราจะ
ปู่ย่าตายายบอกแล้ว
ว่า
ต้องชนะ
หัวหมูทำยากไหมคะตำราผีบอก
ไม่ยาก
ทำเมนูอะไรอะคะ
เมนูสังเวยเป็นเมนูเหมือนกับว่าคล้ายๆใช่กับเหมือนกับที่เราไปตั้งตายายเห็นไหมคะต้องใช้
วิญญาณ ค่ะ
หัวหมู
ก็เลยเป็นสังเวยวิญญาณ
ใช่ค่ะ
เชฟเอาครับ
ครับผม
ฝั่งนู้นเขาร่ายมนต์เขาเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้ว
ก็แค่นั้นนะครับได้แค่ตื้นเท่านั้นเพราะผมลงลึกแล้ว
ตอนนี้เขามาแบบโอ้โหแบบว่าผีปู่ผีย่าผีตาผียายของเราหัวหมูยังไงฮะ
ของผมเป็นเล่นของครับ
ของ
เนื้อข้างหู เนื้อข้างคอ เนื้อข้างแก้ม เราเล่นของหมูหมดเลยครับ แล้วก็เอาคลุกรสชาติให้เป็นลาบเหนือครับผมเดี๋ยวเสิร์ฟมาพร้อมกับกระดูกผีด้วยฮะ
คิดว่ามันจะเฮี้ยนขึ้นใช่ไหม
มันจะเฮี้ยนมากเลยครับผมแล้วเดี๋ยวผมตำไอเขาเรียกว่าผงตะปูเจ็ดป่าช้าลงไปด้วย เดี๋ยวมาวางไว้แถวนี้
ฟังแล้วจะแสบไส้นะฮะ
อดกินนะแสบไส้แน่นอน